ศูนย์ล้อ โอเคนี่ได้อยู่ แต่มุมนี้มันต่ำ บูทล่างมันแตก นี่นะ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ลงลิฟต์แล้วเนี่ยบูทล่างมันแตกนะ แตกทำให้มุม camber สุด สองข้างนะ แตกสองข้างเลยบูทนะ ไอ้น็อตนี่ล็อกมาด้วยนะเวลาเปลี่ยนล็อกไม่แน่นตัวเนี้ย ของใหม่ก็จริงอยู่แต่ล็อกไม่แน่นไอ้นี่มันกันต้องล็อกด้วย บางทีมาเราก็ล็อกไม่แน่นต้องล็อกให้แน่นกินครบทุกตัว ต้องระวังพวกนี้เวลาเปลี่ยนใหม่ต้องระวังจากโรงงานมาบางทีเขาลืมล็อก นี่ล็อกแน่นหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคไปเอาสีพ่นเลย สีอยู่แถวนี้แหละใครเอาไปไหน